ใจคนใจใครก็ใจเขาจะให้เหมือนใจเรากระไรได้ต่างคนต่างคิดต่างจิตใจ จะยึดมั่นทำไมกับใจคน เห็นแท้รู้เท่าใจเราท่าน คือสังขารปรุงแต่งทุกแห่งหน เปลี่ยนแปรแปรเปลี่ยนและเวียนวน โอ้ใจคนเกินคาด ประหลาดใจ